กัญชาเนี่ยควรจะเป็นพืชเศรษฐกิจ นะครับสามารถรักษาโรคได้นะสามารถส่งออกได้ตอนหลังก็รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ในสมัยนั้นก็มีการประกาศทดลองเป็นเวลาห้าปีพอเลยห้าปีปุ๊บก็นำเป็นนโยบาย ยกเลิกกัญชาเป็นยาเสพติด นะครับสามารถรับประทานอาหารได้สามารถที่จะเอาไปใช้ได้ทั้งกระท่อมและกัญชานะฮะ ซึ่งในต่างประเทศก็ใช้กันมานานแล้วในประเทศไทยแหละนะกัญชานี่มีโทษน้อยกว่าบุหรี่นะบุหรี่มีโทษหนักกว่านะฮะแล้วก็กัญชาเนี่ยนะครับ เป็นสารนะที่สามารถรักษาโรคต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจเข้าไปให้โรคมะเร็งไม่ว่าจะเป็นพาร์กินสัน มีการทดลองอย่างเป็นทางการว่าเอาให้คนที่ น้ำมันกัญชาให้กับคนที่เป็นพาร์กินสันมือสั่นๆนี้หยุดสั่นทันที นะครับประเด็นเรื่องของข้อกฎหมายเนี่ยเป็นประเด็นที่เขาโต้แย้ง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จีมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะฮะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจฮะประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของกัญชา หลังจากที่มีการเคลื่อนไหวกันมานานนะมีการออกกฎหมายขึ้นมาและมีการลดหย่อนเรื่องของกัญชา นะครับจากยาเสพติดนะตอนนี้ก็ลดหย่อนไปเรื่อยสามารถปลูกได้สามารถจำหน่ายได้ นะครับก็เกิดความขัดแย้งเกิดขึ้นนะทางภูมิใจไทยซึ่งเป็นเจ้าภาพในการเคลื่อนไหวเรื่องของกัญชา ออกมาตอบโต้ว่ากัญชาสามารถที่จะปลูกได้อย่างเสรีแต่ปปส หน่วยป้องกันและปราบปรามยาเสพติดยืนยันนะบอกว่าคนทั่วไปไม่สามารถจะปลูกกัญชาได้ตกลงมันปลูกได้หรือไม่ได้ตกลงมันเสพได้หรือมันยังไงกันแน่เดี๋ยวไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะครับ เริ่มต้นปปสนะยืนยันยังเป็นยาเสพติดประเภทห้าคนทั่วไป ปลูกไม่ได้นะครับรองเลขาธิการปปสย้ำเตือนประชาชนเรื่องปลูกกัญชาว่ากัญชายังเป็นยาเสพติดประเภทห้า นะครับปลูกไม่ได้รับอนุญาตนั้นมีความผิดตามกฎหมายการขออนุญาตกับสสจต้องเป็น วิสาหกิจชุมชนหน่วยงานทางการแพทย์และสถาบันการศึกษา นะครับนายปิยะสิรินะณวรางกูลรองเลขาธิการนะครับคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะครับ รองเลขาธิการปปสในฐานะโฆษกสำนักงานปปสได้เปิดเผยถึงกรณีการจับกุมจากการปลูกกัญชานะครับถึงข้อสงสัยว่าสามารถปลูกได้อย่างเสรีแล้วหรือยัง นะครับแล้วก็เป็นวัตถุ ออกฤทธิ์นะครับที่มี ติดประกาศใหม่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ซึ่งหมวดประเภทยาเสพติดให้โทษและวัตถุออกฤทธิ์ไม่มีชื่อกัญชาอยู่ในประเภทที่ห้าโดยระบุว่า ประเภทที่ห้ายาเสพติดให้โทษที่ไม่ใช่ มิได้เข้าอยู่ในประเภทหนึ่งถึงประเภทสี่เช่นฝิ่น รองเลขาธิการปปสนะครับบอกว่าแม้ว่าประมวล กฎหมายยาเสพติดใหม่จะไม่มีชื่อกัญชา อยู่ในยาเสพติดประเภทห้าแต่ประมวลกฎหมาย ยาเสพติดใหม่นั้นประกาศไว้ถึงระบุชื่อยาเสพติดให้โทษว่ายาเสพติดให้โทษชื่อใดอยู่ในประเภทใดให้เป็นไปตามกระทรวงสาธารณสุข โดยความเห็นของคณะกรรมการปปส.ประกาศกำหนด ซึ่งจากเรื่องดังกล่าวกัญชายังอยู่ในยาเสพติดประเภทห้านะครับ ตามประกาศของกระทรวงสาธารณสุขเรื่องระบุยาเสพติดให้โทษในประเภทห้าพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีประกาศอยู่ใน ใช้อยู่ยกเว้นวัตถุ หรือสารโดยเฉพาะที่รับอนุญาตนะครับใน ประเทศเช่นเยื่อเปลือกนะครับเส้นใบ ที่ไม่มีดอกนำมาสกัด ซี บี ดี นะครับ ที่มีสาร ที เอช ซี นะครับไม่เกินร้อยละ ศูนย์จุดสอง นะครับกรัมนะฮะนั่นก็เป็นคำชี้แจงของปปส.นะครับในขณะที่ภูมิใจไทยฮะก็โต้ว่าเรื่องของกัญชาแนะทำความเข้าใจเรื่องของยาเสพติด นะครับ นายสุภชัยจันทร์สมุทรนะครับ นายทะเบียนพรรคภูมิใจไทยนะครับและสสบัญชีรายชื่อพรรคภูมิใจไทยนะให้สัมภาษณ์ถึงกรณีดราม่าระหว่างภูมิใจไทยกับปปส.ฮะประเด็นอ้างถึงนายปิยะศิรินะครับเลขาธิการและป้องกันและปราบปรามยาเสพติดและเป็นโฆษกได้ได้แถลงว่ากฎหมายกัญชาแก้แล้วก็จริงกัญชาสามารถปลูกได้แล้วก็จริงแต่มีเงื่อนไขว่าปลูกกัญชาจะต้องได้รับอนุญาตก่อนถ้าไม่ได้รับอนุญาตถือว่าผิดกฎหมาย เพราะว่ากัญชาคือยาเสพติดประเภทห้าแม้ว่าจะมีการปลดล็อกไปแล้ว นายสุภชัยชี้แจงว่าจากเดิมประเทศไทยมีกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดคือพรบยาเสพติดพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ในมาตรา เจ็ด ประเภท ห้า ระบุว่ากัญชายาเสพติดประเภท ห้า ใช้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง กระทั่งรัฐบาลชุดปัจจุบันคือสสและสวได้ร่วมกันพิจารณากฎหมายอีกฉบับหนึ่ง กฎหมายหลักคือกฎหมายประมวลยาเสพติดที่ตนเองเป็นรองกรรมาธิการและร่างกฎหมาย ยาเสพติดนี้มาตรา ยี่สิบเก้า บอกว่าประเภทหนึ่งคืออะไรประเภทสองคืออะไร จนถึงประเภทห้าคืออะไรตามประมวลปี หกสี่ มีผลบังคับใช้นะครับในวันที่ เก้า ธันวาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลักสำคัญคือยกเลิก กฎหมายเก่าของปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง พอเริ่มขึ้นใหม่ ไม่มีกัญชาแล้ว นะครับ ที่ไม่มีกัญชาเพราะว่าเป็นเจตนารมณ์ของรัฐบาลชุดนี้โดยนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์ได้แถลงต่อรัฐสภาว่าจะสนับสนุนกัญชาและโดยตลอดที่ผ่านมานายอนุทินชาญวีรกุล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีสาธารณสุขก็สนับสนุนให้นำกัญชาไปใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ขยายจนเป็นอาหาร จนปัจจุบันในที่สุดกฎหมายก็ออกมาและประเภทห้าก็ไม่ได้ใส่คำว่ากัญชาไว้ถ้าเจตนาต้องการให้มีกัญชาก็ต้องเสนอร่างมาตั้งแต่แรก นะครับว่าให้มีกัญชาแต่สมาชิก รัฐสภาต้องการให้มีกัญชาท่านต้องแปลยติใส่กัญชาเข้าไป นะครับหรือกรรมาธิการประสงค์ให้มีกัญชาก็ต้อง สงวนความเห็นใส่กัญชาเข้าไปแต่ขณะนี้ไม่มีกัญชานะครับเพราะเราคิดตรงกันว่ากัญชาถูกปล่อยให้เป็นประโยชน์นะครับและไม่เป็นยาเสพติดอีกต่อไป จากกรณีที่ปปส.ตีความว่าพระราชบัญญัติ ประมวลกฎหมายยาเสพติดคือประมวลใหม่นี้มาตราแปดบอกว่าประกาศอะไรที่ยังไม่ถูกยกเลิกก็ใช้ต่อไป แต่พระราชบัญญัติให้ใช้ประมวลกฎหมายยาเสพติดมาตราแปดระบุว่า ประกาศที่ให้ใช้ต้องไม่ขัดหรือไม่แย้งกับประมวลนะครับถ้าถามตนเองคือประเภทห้าไม่มีกัญชาแล้ว แล้วอยู่ๆทางปปส.จะบอกว่า ใครปลูกกัญชาต้องขออนุญาตผมจึงต้องบอกว่ามันขัดหรือแย้งกับประมวลใหม่นี่คือการตีความเมื่อถามนักกฎหมายทั่วไปก็เห็นตรงกับผมนี่คือเจตนารมณ์ของกฎหมาย ซึ่งกฎหมายอาญานะต้องตีความอย่างเคร่งครัดนายสุประชัยบอกแบบนั้น และทางปปส.ก็ระบุว่านะกลุ่มคน สามารถปลูกกัญชาได้เพียงสี่กลุ่มเท่านั้นคือหน่วยงานรัฐวิสาหกิจโน่นนี่นั่น นะครับสามารถปลูกกัญชาได้นั้นนายสุประชัยกล่าวว่านะครับจริงๆแล้วปปส.อ้างกฎหมายเก่า และอ้างแบบไม่ทันสมัยหลังจากนั้นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขได้ออกประกาศขยายเป็นเจ็ดกลุ่มแล้วไม่ใช่สี่กลุ่ม นะครับอย่างที่ปปส.กล่าวอ้างและขอย้ำว่านะครับปัจจุบันกฎหมายเก่าได้ถูกยกเลิกไปแล้วหลักการสำคัญคือไม่มีอยู่ส่วนไหนของประมวลกฎหมายยาเสพติดว่ากัญชาเป็นยาเสพติด นะครับนอกจากนี้ยังมีกฎหมาย ติดตามนะครับข้อมูลหลังวันที่เก้าธันวาคมนะครับพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เป็นต้นมา ซึ่งประมวลกฎหมายยาเสพติดมีผลบังคับใช้แล้วแต่ มีคดีชาวบ้านถูกจับ ฟ้องคดีจำเลยรับสารภาพศาลลงโทษแต่เท่าที่ตรวจสอบดูพบว่าศาล ได้ฟ้องตามกฎหมายเดิมซึ่งกฎหมายนั้นได้ถูกยกเลิกไปแล้วนะครับถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ของกระบวนการยุติธรรม นะครับอย่างไรก็ตามขอเรียกร้องให้หน่วยงานสังกัดกระทรวงยุติธรรมให้กลับไปย้อนดูคดีหลังวันที่เก้าธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ ว่ามีการถูกฟ้องหรือว่าพิพากษาตามพรบยาเสพติดที่ถูกยกเลิกหรือไม่ล่าสุดนะครับมีผู้เป็นอัมพฤกษ์ได้ติดต่อมาโดยบอกว่าได้ปลูกกัญชาไว้หนึ่งต้นเพื่อทำการรักษาตนเองแต่ปรากฏว่าตำรวจไปจับและนำตัวไปโรงพักได้ประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนแล้วเขาได้โทรศัพท์มาปรึกษาและประกาศให้เห็นชัดเจนว่านี่คือกรณีปลูกกัญชาเพื่อรักษาตนเองและนี่คือสิ่งที่กำลังวิกฤตวันนี้ภูมิใจไทยจะร่วมกันออกมายืนยันเพื่อปกป้องดูแลประชาชนก็เป็นการหาเสียงเขา นะครับประเด็นที่น่าสนใจฮะ ก็คือว่าตกลงมันยังไงกันแน่วะเนี่ยงานเนี้ย ส่วนหนึ่ง นะฮะ สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดยืนยันนะครับว่ากัญชาผิดกฎหมายถึงแม้ไม่ระบุชื่อแต่มีคำประกาศเดิมไว้และก็มีการออกคำสั่ง นะครับจากสำนักงานปปส.อย่างเป็นทางการว่ากัญชานั้นผิดกฎหมายต้องไปขึ้นทะเบียนนะครับคนที่จะปลูกได้ มี สี่องค์กรเท่านั้นนะครับนอกจากนั้นก็ไม่มีสามารถจะปลูกได้ในขณะที่ภูมิใจไทย นะซึ่งใช้เรื่องนี้ในการหาเสียงก็ยืนยันว่ากัญชานะไม่ได้เป็นยาเสพติดอีกต่อไป นะครับได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการไปแล้ว นะครับแล้วก็มีการประกาศใช้กฎหมายใหม่ตั้งแต่วันที่เก้าธันวาคมเป็นต้นมานั่นหมายความว่าใครจะปลูกกัญชาก็ได้กัญชาไม่ใช่เป็นสารเสพติด ตำรวจไปจับ คนที่ปลูกกัญชาไม่ได้คนที่เสพกัญชาอีกไม่ได้นะตำรวจก็จะมีความผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเอาว่าง่ายๆแต่ประเด็นเนี่ย สรุปประชาชนจะทำยังไงเจตนารมณ์มันจะเป็นยังไงทิศทางมันจะเป็นยังไงเรื่องของกัญชาในเวลานี้ เอาล่ะผมจะอธิบายหุ้นส่วนช้าๆใจเย็นๆนะครับเรื่องของกัญชาเนี่ยมันเริ่มต้นจากพรรคภูมิใจไทยหรือเปล่าไม่ใช่นะ อธิบายก่อนนะที่มาของมันเนี่ยที่มาของมันคือเรื่องอะไร ที่มาของมันมันเริ่มต้นจากมหาวิทยาลัยรังสิตโดยดรอาทิตย์อุไรรัตน์เนี่ย นะครับอธิการบดี ได้ขอ กัญชาเก่า จาก ศูนย์ป้องกันและปราบปรามยาเสพติดนะครับหรือปปส.สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดมา เพื่อทำการวิจัยคือกัญชาเก่าที่จับจับกุมนะมาทำการวิจัย นะครับที่คณะวิทยาศาสตร์ของมหาวิทยาลัยรังสิตนะครับตอนนั้นก็มีการขอเป็นเรื่องเป็นราวมีการส่งมอบมาแล้วก็ทำการวิจัยสกัดเอาอะไรน้ำมันกัญชานะครับตอนนั้นนะ หลายปีมาแล้วก็สกัดเอาน้ำมันกัญชา พอสกัดเอาน้ำมันกัญชาได้มาสิ่งที่ได้มาก็คือสามารถรักษาโรคได้ไม่ว่าจะพาร์กินสันไม่ว่าจะเป็นโรคมะเร็ง และก็โรคอื่นๆนะครับก็สกัดออกมาเป็นเรื่องเป็นราวจากนั้นก็เริ่มนำเสนอว่าเนี่ยกัญชามีประโยชน์นะครับใช้สามารถรักษาผู้ป่วยมะเร็งได้ ก็เริ่มจุดประเด็นต่อมานะครับพรรคภูมิใจไทย ก็มาเอาประเด็นเนี้ย มาเคลื่อนไหวนะครับบอกว่าเป็นนโยบายของพรรคในการหาเสียงว่าจะให้มีการปลูกกัญชาได้บ้านละเจ็ดหลัง บ้านละเจ็ดต้น นะครับและกัญชามีประโยชน์มากกว่าโทษ นะครับเรื่องของกัญชามาเริ่มต้นมาตั้งแต่เมื่อไหร่มันเริ่มต้นในสมัยเรื่องของยาม้า แล้วก็ยกระดับเรื่องของกัญชาก็จำไม่ผิดปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ เป็นต้นไป ยกระดับกันสามสิบห้า สี่สิบอาจจะประมาณนั้น ก็ยกระดับกัญชาเป็นยาเสพติดใช้กัญชาในการหาเสียงเป็นหลักที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยใช้ในการกวาดล้างยาเสพติด นะครับก็ใช้เป็นประเด็นในการหาเสียงประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สี่สิบห้า เป็นต้นมา ก็มุ่งไปเรื่องของกัญชายาเสพติดแล้วก็พ่วงกัญชาเข้าไปด้วยกับกระท่อมเข้าไปด้วยตอนนี้ทั้งกระท่อมและกัญชาเนี่ย ถ้ายึดประกาศกฎหมายวันที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เนี่ยทั้งกัญชาและใบกระท่อมไม่ใช่เป็นยาเสพติดละ นะครับแต่ตอนนี้มีประกาศของปปสออกมาปปสก็ยืนยันจากคำประกาศดังกล่าวว่าผิดกฎหมาย นั่นคือข้อโต้แย้งในเรื่องของกฎหมายแต่ประเด็นเนี่ยนะกัญชามีประโยชน์ไหมมีโทษมากกว่าหรือมีประโยชน์มากกว่าผมเคยเรียนหุ้นส่วนไว้แล้วนะตั้งแต่เริ่มต้นเลยล่ะตั้งแต่เริ่มต้นทำตอนแรกเรื่องของกัญชาตอนนั้นไม่มีใครสนใจล่ะ แต่มาสนใจตอนที่ได้นำเสนอและมีการพูดเรื่องนี้เป็นเรื่องเป็นราวว่ากัญชาเนี่ยควรจะเป็นพืชเศรษฐกิจ นะครับสามารถรักษาโรคได้นะสามารถส่งออกได้ตอนหลังก็รัฐบาลพลเอกประยุทธ์ในสมัยนั้นก็มีการประกาศทดลองเป็นเวลาห้าปีพอเลยห้าปีปุ๊บก็นำเป็นนโยบาย ยกเลิกกัญชาเป็นยาเสพติด นะครับสามารถรับประทานอาหารได้สามารถที่จะเอาไปใช้ได้ทั้งกระท่อมและกัญชานะฮะ ซึ่งในต่างประเทศก็ใช้กันมานานแล้วในประเทศไทยแหละนะกัญชานี่มีโทษน้อยกว่าบุหรี่นะบุหรี่มีโทษหนักกว่านะฮะแล้วก็กัญชาเนี่ยนะครับ เป็นสารนะที่สามารถรักษาโรคต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็นโรคหัวใจเข้าไปให้โรคมะเร็งไม่ว่าจะเป็นพาร์กินสัน มีการทดลองอย่างเป็นทางการว่าเอาให้คนที่ น้ำมันกัญชาให้กับคนที่เป็นพาร์กินสันมือสั่นๆนี้หยุดสั่นทันที นะครับประเด็นเรื่องของข้อกฎหมายเนี่ยเป็นประเด็นที่เขาโต้แย้งกันนะครับแน่นอนฮะเรื่องของภูมิใจไทยภูมิใจไทยเป็นคนออกกฎหมายเขาต้องทำตามนโยบายของเขาเขาทำได้แล้วนะครับส่วนปปสเนี่ยก็ต้อง ตรวจสอบดูว่าจริงหรือไม่ นะครับถ้าสมมุติว่าเขายังคงเคลื่อนไหวปปสยังคงเคลื่อนไหวเป็นหน่วยงานย่อยลงมานะของรัฐบาลนั่นแหละนะปปส ก็ต้องพิจารณาดูว่าจะดำเนินการอย่างไรแต่ผมยืนยันนะฮะว่ากัญชามีประโยชน์มากกว่าโทษนะความรุนแรงของกัญชาเนี่ยมีน้อยกว่าการสูบบุหรี่ด้วยซ้ำไป ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
แดนร้อนร้อนมาทิ้งนครสลับเดือเมฆาพาแสงเรื่องอารามชายงามตาในนภาสลับจากอัมพร แดนร้อนร้อนเมื่อทิ้งนครจะลาโลกไปไกล ยามนี้จางต้องพรากจากดวงใจ ไกลแสนไกลสุดห่วงยอดดวงตา แต่ก่อนเคยคลอเคลียกัน ทุกวันคืนรื่นอุรา ต้องอยู่เดียวเปลี่ยววิญญา เหมือนดังนภาไร้จินนกร แดนร้อนร้อนเมื่อทิ้งนครจะลาโลกไป ไกล ความรักเราคงอยู่คู่กันไป ในหัวใจคงอยู่คู่เชยชม Kiss and the golden sunlight turns the blue sea. When the heaven goes the rum tree, happy be my love at sundown. Kiss and the morning color dancing sunbeam, bright shines on in my heart's dream of the one I love at sundown. The birds come to the net, a peace they P and Q. The white bird sings to rest, and so do I answer you. To sundown is when the sings the sun comes twilight. There is down a breeze the cure night. Happy be my love at sundown. โอ้ยามเย็น จบยามนี้เป็นเวลา สุดอาวรณ์ ยามไร้ความสว่าง ห่างเย็น ก่อน ยามเราฉันจะจร จากกัน ไป